ไม่ครับ อี พี สาม ก็ เอ่อยังไม่เช้า เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรป้องกันตัว ไว้ จากไอ้พวก monster มีเหล็กอยู่ใช่ไหม ใช่ เราก็จะ ทำก่อนเหล็ก เพื่อความปลอดภัยของทางบ้าน ทูสติ๊ก อะไรวะฮะไม่ครับอุ๊ กระต่ายลุกใจมาเลย คิดว่าน่าทุบบ้านชั่วคราวของเราได้แล้ว เพราะว่า มันเริ่มจะเช้าแล้ว มันมีแมงมุมอยู่แถวนี้แล้วผมกลัวมันมากัด ไปดูบ้านก่อน เดี๋ยวหลัง โอเค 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 แมงมุมมันน่าจะไม่อยู่แถวเนี้ย หิมะก่อเต็มเลย เออ โอ้ ไม่ นั่นตอนสุดท้าย นั่นอาหารอันสุดท้ายของเรา บ้านแมงมุม เฮ้ย แมงมุม อะไรคนละที่เหมือนเดิมอัดแต่ไมค์ครับวันเนี้ย อ่านไปแล้วไมค์ครับแบบสองคลิป เออ หาภพภูมิใหม่ดีกว่า มันไม่มีตรงไหนว่าเลยมันมีแต่ต้นไม้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ไม่ตาย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ย นั่น เออ นั่น โอ้ติดอยู่ใน เฮ้ย ขึ้นไป เออ อยู่ดีๆก็ติด โอ้ย โอ้ย เล่นอยู่ดีๆน้ำแข็งฮารุเฉย อันตรายโคตรเลย เฮ้ย ทำไมน้ำแข็งเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้ย ไม่ปลอดภัยแล้ว ฉันว่าไม่ปลอดภัยแล้ว ต้องหาทางออกให้ได้ เฮ้ยตาย โอ้ยแล้วมาเกิดไกลด้วย โอ้ยเกม ไอ้เกมไร้น้ำใจ โอ้ ไอเกม โอ้ยมันก็ดูดอยู่นั่นแหละ เป็นอะไรเนี่ยมันตกลง หิมะตลอดเลย โลจิกแบบขั้นสุด โลจิกไม่พอหัวร้อนอีก <laughs> เราไม่มีที่ไปแล้ว ไม่มีของไม่มีอุปกรณ์ ไม้ก็ตัดไปหมดแล้ว ทำไงดี <laughs> ไม่ครับได้สร้างโลกใหม่ก็ได้ ไม่อยู่โลกน้ำแข็งทำไมวะ ทำไมไม่มาอยู่โลกอื่นวะมาอยู่โลกโลกน้ำแข็งเนี่ย ติดดินติดน้ำแข็งอีก นู่นนู่นไอ้ป่าเจ้ามันหา เล่นมานานแล้วเล่นมาตั้งสอง อี พี แล้ว แล้วมาตาย โอ้ยเกม เป็ด เกมเป็ด เกมเป็ดถ้าผมไม่ได้พูดเกมเป็ดผมพูดว่าเกมเป็ด เนี่ย ต้องมาตัดไม้ไหม โอ้เกม เกมดีจริงเลย สัตว์ก็ไม่มีด้วย ให้กินแต่เบอร์รี่ และเบอร์รี่ไม่ช่วยเพิ่มอะไร ไอเกมนี้ โอ้เพื่อนเรียก
กินข้าวแล้วเหรอ
<laughs> ตัดไม้ต่อ <laughs> ตัดไม้ต่อไอเกมนี่ต้องให้มาตัดใหม่ เออ โอเค เรามาตายใน อี พี นี้ เราก็นำมาต่อใน อี พี หน้า เฮ้ย ผมตายเพราะอะไร ผมตายเพราะเรื่องโง่ๆ กระโดดลงมาแล้วก็ตาย แล้วประเด็นคือผมเจอถ้ำแล้ว ว้าว จะมาตาย ว้าว เสียงอะไรวะ โอ้โห ทำไมเสียงไม้ดังจังวะ โอเค ผมว่านะ น่าจะเล่นแค่นี้เลยก็นะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับนี้ไว้ใช่ไหมคลิปหน้าสวัสดีครับ